เอาล่ะครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA San Andreas ใน part ที่ ห้า แล้วนะครับผมก็อัดต่อจากเมื่อกี้กันเลยนะครับ ก็มาเปิดคลิปอยู่หน้าบ้านมาเลยนะครับผมโอเคนะครับก็จะเป็นภารกิจของบิ๊กสโมกนะครับสำหรับ part นี้นะครับผมโอเค ภารกิจมันนี้มีเยอะมาก จะเอาให้จบใน part นี้เลยนะครับทำได้ว่า มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
You know Jeffrey's been somebody's bitch for the
ผม ผมเชื่อว่าเจฟฟี่มันพ้นโทษแล้ว
<laughs> Yeah.
I know.
เป็นแก๊งเก่านะเป็นเพื่อนมันเพื่อนเก่ามันนะครับ
Hey. Hey, C J.
C J?
เคยอยู่กับแก๊งมาก่อน
What's up? What's up, man? Wanna go to prison?
เอาไง
What?
ไปคุกไหม อะไรนะ
Pick up Jeffrey. He's touching down today.
ไปรับเจฟฟี่นะ
You wanna roll?
Yeah, for sure.
มันออกจากคุกแล้ววัน นี้
What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man.
โอเค
Let's roll. We're late.
เดี๋ยวคุยกันที่หลังมันต้องรีบไปแล้วไปกับสามคนนะภารกิจนี้ โอเค รถเอสโมอีกแล้วนะครับเป็นรถที่โคตรปัดนะครับผม ชื่อว่ากินเดลนะครับ
Good to hang with you, brother. I'm sorry I can get a little tense.
skill แบบขับรถนี่เริ่ม เพิ่มขึ้นมาแล้ว
Don't worry about it.
<laughs>
ไม่ต้องกังวลหรอก นะ
Hey, it ain't Jeffrey no more.
เฮ้ยมึงรู้ไหมเจฟ ฟี่มันได้ชื่อใหม่
It's O G Loc.
แล้วเว้ยโอจิ ล็อกอะชื่อใหม่มัน
O G Low.
โอจิล็อกเหรอ
Oh, yeah. He's a real gangster now.
<laughs> I see.
มันเป็นแบบชาวแก๊งที่ แท้จริงเลยนะเว้ย
What do you do?
Anything he can get thrown in jail for, for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
โอเคโอ้โหชนเสา ไฟฟ้า หัวใจอาดซับ <laughs> ลืมมองทาง โอเค น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละนี่ไงข้างหน้าเลย อยู่โคตรใกล้ scale map ในเกมนี้คือมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็จะถึงง่ายหน่อยนะครับผม
Hey, there that fool go.
เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นแม่งมา
Look at this fool, man.
แล้ว ดูทำท่าสิ
Perpetrating like he banging.
Think he hard, look at
<laughs> มีเก๊กด้วย
him.
Boy, I tell you.
<laughs> I know that fool can't be serious.
นะครับ ไอ้เหี้ยไม่ซีเรียสอะไรหรอก
Hey, what's happening with you, Jeff?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเจฟฟี่
Hey, man, it's O G Loc, homie.
เฮ้ย กลัวจิล็อกนะเว้ย
O G Loc.
โอจิล็อก
Ah, ah, my bad.
อ่าก็ได้ ก็ได้
How was it, though, homie?
ชื่อมันก็ไม่เร็ว
Man, what you think?
มึงคิดว่า ยังไงวะ
How was it?
Hey, chill out, dude. So what you wanna do now?
ใจเย็น ก่อน
Man, I gotta kill some chola motherfucker.
ไม่ถึงต้องทำนะตอนเนี้ย
He was dissing me, man.
นี่กูไปฆ่าใครอีกเหรอฮะ
Hey, Jeff,
เฮ้ยเจฟฟี่
I thought you was going to, uh, college. <laughs>
มีแซวกันนะ ครับ
Fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores.
กูเป็นนักแต่ง เพลงแล้วนะเว้ยตอนเนี้ย
Hey, give me a strap.
Man, why don't you stalls out with that shit and get in the car?
<laughs> ไอ้ เหี้ย อยู่ในคุกแล้วแม่งเสียเส้น
Fool.
<laughs> โอเคกลับไปที่บ้านมันนะครับบ้านเฟดดี้ น่าจะเป็นเพื่อนมันนะผมว่า
What's your plans, big gangster?
แผนคือยังไง อะ
Now you a free man and all. Man, I ain't free.
โอเค
My parole officer lined me up with a job.
ผมยังไม่อิสระหรอกตอนเนี้ย
Motherfucker always trying to keep a player down.
โอเค
You got that right.
ออกจากคุกมาแม่งก็ยังไม่รู้สึกแบบว่าตัวเองอิสระนะครับ
Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
แม่ง พูดมากชิบหาย
Just a stepping stone to greatness.
อ่ะเดี๋ยวครับที่บ้านมัน ตัดเลยแล้วกันนะตรงนี้ อยู่ไกลอยู่นะครับ
A few moments later.
อ่าโอเคมาถึงบ้านมันแล้วนะครับผม
Man, this is the spot.
โอเค
Ain't this Vagos hood?
ถึงบ้านเพื่อน กูอะ
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
เป็น ชาวแก๊งแล้วด้วยตอนนี้
Come on, let's leave Loc to deal with Casanova. Hey, I stick with Jeff.
ไปต่อรองกับมัน ได้แล้ว
I mean, Loc.
กูจะไปด้วยเอง
Okay, cool. I'll see you guys back on the set.
หมาย ถึงล็อกเนี่ย มันติดชื่อเก่ามันอยู่อะไรประมาณนั้น ไปกับมันนะภารกิจนี้ โอเคไปเคาะประตู
Freddy,
โอเค
I've come for you, you motherfucker.
ต่อมากดกระดิ่งนะครับ
Hey, Loc, hold up.
กูมาแล้วนะเว้ยเวน ใจเย็นกันดิ
Jeffrey, you got the wrong idea, man.
เจฟ ฟี่มีความคิดที่ผิดแล้ว
That was just a prison thing. I, I got plenty of muchachas on the outside.
อันนี้ใส่ในคุกมาใช้อีกแล้วนะ
I don't need your scrawny ass.
โหนี่ คือการต่อรองของมึงใช่ไหมเนี่ย
Man, ignore him. C J, I don't know what he talking about.
ไอ้ เหี้ย โคตรอินดี้อ่ะ
Hey, yo, give me back my rhymes, you thief.
โอเค
I'm gangster.
มันเอาเนื้อเพลง กูไป
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
โอเค กูไม่รู้นะว่า
Hey,
นี่คือเพลงอะไรของมึงน่ะ
hey, motherfuckers making a run for it.
แม่ง ชิงหนีไปแล้ว
Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy.
เร็ว
Hey, yo, back off me, C J.
จะบ้าไปใหญ่ แล้วนะ
I gotta protect my rep.
โอเคไล่ตามมันไปนะเพราะมันไปขโมยเนื้อเพลงอะไรของมันไปเนี่ยแหละนะครับ
Chase me!
ตามกูมาสิตามอยู่นี่ไงสัสแล้วกินนี่คือแบบต้องขับดีๆคือแบบรถล้มนี่คือจบนะครับภารกิจนี้ โอเคขับตามไป ช่วยมันยิงด้วยนะครับ จะได้แบบ ไวๆหน่อยนะครับมันยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
Come on, honey, I'm losing my patience.
ติดดาว กูไม่น่ายิงเลย <laughs> แต่ตำรวจมันคงไม่ทำอะไรหรอกนะเพราะว่าทำภารกิจอยู่ คงทำอะไรได้ไม่มาก ไปตามไปเรื่อยๆ วันนี้นะครับ ยิงเลยสัตว์มีการ จอดรอ
I like the fast ass, not the slow ass.
ขับเร็วๆหน่อยสิไม่ชอบเลยนะขับรถแบบช้าๆเนี่ย อ๋อชอบเร็วๆอะไรประมาณนั้น จัดไปไอ้เหี้ย คือรถแม่งสายอ่ะ เดี๋ยวต้องรีบต้องรีบต้องรีบ เดี๋ยว fail เดี๋ยว fail เร็วมันขึ้นมา สัตว์ มันยังจอดรออยู่นะครับภารกิจนี้คือต้องฆ่ามันเลย
I thought you were king, coupons.
ขับเร็วมากไม่ได้ภารกิจเนี้ย เออนะครับดีที่มันยังจอดรออยู่ โอ้โหแม่งชนคนตายเลย ขับไล่มันไป ไปไหนวะไอ้ที่นี่แม่งก็ขับเร็วเหลือเกินโหชนคนลอยเลยโอ้โหไอ้เหี้ย มันจะโหดไปไหมเนี่ย โอ้มึงดูมันขับไอ้สัตว์เอ้ยมันขับรถเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ เป็นภารกิจที่ผมว่าคนน่าจะหัวร้อนที่สุดแล้วนะครับอันดับต้นๆเลย ฝนตกในเกมนี้นี่คือขับรถยากนะครับ คือมันสมจริง <laughs> ยิงมั่งเลย มันต้องโดนบ้างเหรอวะ เบรกหน่อยเบรกหน่อยเร็วเกินเดี๋ยวแม่งล้ม
Yoo-hoo, over here.
นี่ลาก่อนไอสัตว์เรียบร้อยมึง บึ้มไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ นึกว่าจะแบบ
Don't you say a damn thing, C J.
ทำแบบไม่ผ่านซะละ
Was you lonely, Lo?
จะมามึงแบบอยู่คนเดียวแล้วไง
Hey, I like a nice mustache myself.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
โอเค
Come on, gangster.
เก็บที่ไหนเช่น นี้ชิบหายเลย
Let's get back to the grove.
มันกลับไปที่บ้าน แล้ว
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
ไม่ฉัน ไปไม่ได้ ตอนนี้ฉันมีงานที่ต้องทำ นะ
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing.
ให้ฉันไปส่งที่ไหนล่ะ
Let's roll.
อ๋อประมาณว่าจะพาไปส่ง โอเคแล้วทำไมมันกูมาโผล่ตรงนี้วะเนี่ย โอเคแม่งบั๊ก
That's all you got?
ไม่ใช่นะมันไปไหนแล้วอ่ะ
Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
เอาหาย
You're the boss.
มันอยู่ไหนวะ
Cause I'm keen with the hygiene on a
อ๋อนี่ไงแม่งอยู่ นี่ โอเค เอาคันนี้ไปแล้วกัน มาเร็ว ขึ้นมาเลยโอจิล็อกไม่ไง มึง
mission like a super technician, baby.
ขอบใจที่ให้ ความร่วม มือชนแม่งไปเลยนะครับ
Come on with that shit, man. Look at you.
Now.
มันทำงานอยู่ที่ไหนของมันวะเนี่ย
Yeah, I guess it is. Gangster.
อยู่ในคุกจนแบบเสียเส้นอะไรประมาณนั้นแม่งกลายเป็นคนอินดี้ไปเลยนะครับ <laughs> อ๋อไปที่ร้านเบอร์เกอร์อ๋อทำงานอยู่ร้านเบอร์เกอร์ ไปเป็นบ่อยนะครับ <laughs> ไม่จะเป็นบ่อยเลยไปเป็นแบบ เป็นลูกน้องเขานะครับ คนนึกว่ามึงทำงานอะไร ทิ้งชีวิตชาวแก๊งมาแบบทำงานในร้านเบอร์เกอร์นะครับ อินดี้ขนาดไหนนะครับคิดดู
Thanks for the ride, C J. Don't be a stranger, fool.
ขอบคุณ ที่ ขับมาส่งนะซีเจ
Yeah, for sure. I see you around.
ไม่เป็นไรเรา เจอกันใหม่นะ
Like a quarter pound. Later.
โอ้ไปเจอกัน เรียบร้อยนะภารกิจเสร็จสิ้น แล้วผมจะต้องซื้อบ้านไว้แถวๆตรงนี้แล้วนะครับผมจะมีบ้านอยู่นะแถวๆตรงนี้ เราไปดูกันว่าตังพอหรือเปล่า เนื่องจากมาทำภารกิจของมันคือมันจะได้แบบใกล้ๆนะจะได้ไม่ต้องมาไกล นะครับจำเป็นอยู่นะครับผม แต่ต้องดูกันว่าตังพอหรือเปล่า คือตรงนั้นคือมันแพงอยู่ ประมาณหมื่นกว่าบาทได้ตอนนี้ตังไม่อยู่หมื่นแปด เท่าไหร่วะเนี่ยสองหมื่นเลยปะ โอ้หมื่นเดียวชิวๆซื้อแม่งเลยนะครับตังมีตั้งหมื่นแปดหายไปหมื่นหนึ่งเลยอยู่แปดพันตอนนี้ ไม่เป็นไรเราค่อยแบบไปปล้นมาใหม่ ไปปล้นจากไอ้คนขายยาบ้านะครับ อ่าเขาไป save เลย safe house นะครับหรูอยู่เนี่ย โอเคมีห้องรับแขก เด็กนี้จะเป็นห้องเด็กตัวนะแต่คือผมไม่เข้าไป มันจะเป็นห้องแบบเป็นตู้เสื้อผ้าธรรมดา save ครับอันไหนดี แคตตาลิสแล้วกัน นะครับ โอเค ไปทำภารกิจต่อไปกันต่อนะครับ ผมจะไปทำของเอบิกสโมกให้มันเสร็จไปก่อนนะครับผมแล้วก็มา แล้วก็มาทำของเอโอจีล็อกนะครับ แบบค่อยๆเคลียร์ไปทีละ แบบค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ จะได้ไม่มั่วนะครับผม ทำหอยบิ๊กสโมกให้มันจบไปก่อน part หน้าก็ค่อยมาต่อหอยโอจีล็อกนะครับ ต้องแบบแบ่งแค่หน่อยนะครับงั้นเดี๋ยวยาว นะครับผม โหแม่งยิงด้วยไอสัตว์นี้มึงต้องมีเรื่องกูหน่อยแล้วแหละ นะครับจัดการแม่งเลย มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอไอสัตว์ มึงคิดว่ามึงเก่าเหรอฮะ
Your mama must be proud of your driving, fool.
เรียบร้อยเฮ้ยตังค์แม่งเยอะว่ะ อ่ะทีนี้อยากมีเรื่อง อยากมีเรื่อง
You don't look like you need this no more.
เดี๋ยวมึงมี แน่ ผมแม่งมีไม้นี่ด้วย นี่
You know what this is?
มึงเจอ กระป๋องสีกูหน่อยนี่อะมึง ตัวเขียวเป็นเดอะฮักไปซะเรียบร้อย <laughs> ทั้งหมวกทั้งกางเกงแม่งแดงหมดครับไอ้เหี้ยนี่ โอเคนะมาทำภารกิจกับมันกันต่อเลย รถจอดแม่งไว้ตรงนั้นแหละ อ่ะ ภารกิจ running dog มาวิ่ง <laughs> ไอ้เชี่ยนี่นะ
Boo!
มันจะมาพร้อมกับดนตรีแบบนี้นะไอ้พวกนี้
Asshole.
ไอ้ดนตรีตึ้ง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 อะไรของมันเนี่ย
Yo, Carl, see you around.
เอาไว้ เจอกันนะ
Fuck they doing over here anyway?
เชี่ยพวกนี้แม่งมาทำอะไรวะ
Ass police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone.
เชี่ยพวกนี้ แม่งจะไม่ยอมปล่อยกูไปสักที
Think I'm Mister Big or something. But I don't tell them shit.
คิดว่ามันใหญ่มากอะไรอย่างนั้น
For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah, whatever you say.
โอเค
The gang is real important, C J.
ว่าไงก็ว่าตาม
You know that.
แต่สำคัญ ที่สุดมึงก็รู้นะซี
You down to represent, baby?
เจ
Yeah.
Look, my cousin is coming to town from Mexico.
ฟังนะ แล้วกูจะมาที่เมืองนี้จาก
I got to go scoop her up.
เม็กซิโก
All right then.
อยากให้ ขับรับหน่อย เดี๋ยวญาติมันจะมา จากเม็กซิโกเลยนะครับมึงมีญาติอยู่เม็กซิโกด้วยเหรอเนี่ย จัดไป มาไกลเหลือเกิน ขับไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อคือต้องใช้อาวุธด้วย คือไม่ต้องอ่ะ อาวุธนี่คือมีเยอะแล้วนะครับ
Mexico.
น่าจะมาที่นี่เหรอจากเม็กซิโก
Yeah,
น่ะ
me and her go way back. Way back.
เธอจะกลับมาอยู่ที่เมืองนี้ น่ะ
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
โอเค ทุกคนก็คือญาติทั้งหมดแหละ มึงญาติเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ขอดกะอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ชน อ่ะเข้ามาตรงนี้ เห็นเซียวญาติมันเป็นยังไง นะครับ
Okay, my cousin Mary's in there.
อาชาแมรี่กำลังมาแล้ว
Sticky, bud fresh off the plantation.
โอเค
Here, pull up here, let me do the talking.
Man, I
หัวแม่งไม่น่าจะใช่แบบญาติมันแล้วแหละ แม่งต้องมาเอาของอะไรสักอย่างอ่ะ
Hey, excuse me,
เพื่อแบบให้ซีเจมาด้วยนะครับ
Yo soy El Grando Smokio,
โอเคแต่แม่งก็พูดเม็กซิโกได้ด้วย
and I want that crack. Comprende?
โอเค
<laughs>
Hey, fuck you, cabrón. What?
อีกเวนตะไลโอ้แม่งด่าเว้ย
Now that ain't nice. Coffee-o
ด่ากับภาษาเม็กซิโกแปลไม่ ออก
before I blow your brains out all over the patio.
ก่อนที่กูจะเป่ากระบาลมึง
Chinga tu madre, pendejo.
ใส่หัวไปซะ
Man,
แปลโคตรยาก
Fuck this, man.
ลงไปหวดเลยโหถึงไม้เบสบอลมาด้วย
Get that shit now.
โอเค
What you talk about?
เออเอาแม่งเลยเรียบร้อย
Yeah, motherfucker, Big Smoke.
ไม่เก่งจริงด้วย เพื่อนโดนซ้อมแล้วหนี
Remember that name.
<laughs> เพื่อนโดนแล้วแม่งวิ่งหนีเลย คนรักเพื่อนอะไรพวก
We gotta stick with him.
นี้ โอเคเราตามแม่งไป
I ain't built for this shit.
หนีไปไหนโอ้โหวิ่งไม่ไหวนะครับ อ้วนจัด ตัวข้ามรั้วไปแล้วโอเคข้ามเลย คนดู cutscene ตั้งนานวิ่งตามแม่งเลยนะครับ อ้าว bug ติด bug นี้เสร็จกู
Ain't no surprise.
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
I got a gun.
มึงตาย ตายเรียบร้อยนะครับถือว่าโชคดีที่มัน
Hey, if you don't need it no more.
bug นะครับ โอเคก็เลยแบบชิลเลย ภารกิจที่สั้นมาก เท่าที่เคย cast มา แค่นี้เอง โอเคผมก็จะ ไป save ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเกมค้างอีก แล้วมันก็มาแบบเล่นใหม่หมดเลย โหตำรวจมาโอ้โห อ่ะโอเค save นะครับ จะทับอันนี้ไปเลยแล้วกัน โอเคไปนะไปทำภารกิจของมันกันต่อเลยนะครับมีประมาณสองภารกิจมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับจะกดผิด เดี๋ยวไปกดถอยหลังเฉย โอเค ทำของมันต่อเลยนะเอาคันนี้ไปเลย รถกรีนวูดนะเป็นรถประจำแก๊งเลยนะ คือแม่งจอดอยู่บ่อยมาก โอเคนะ ต่อไปภารกิจอันนั้นหรือเปล่าเนี่ยที่มันได้ขับรถวิบากไล่ตามรถไฟอ่ะ เราใช้นี่งานยากเลยนะ แต่มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ แค่ต้องคอยแบบขับ ให้สโมกมันแบบ อยู่ระยะมันต้องได้นะมันถึงจะแบบ
You on grand or something?
ง่ายนะ ภารกิจ ตอนนั้นนะ คือต้องขับดีๆแหละนะขับเป็นระยะให้ไอ้สโมกมันยิงได้ นะโอเคใช่หรือเปล่า นั่นไง Wrong side of the track ภารกิจที่ยากที่สุดในเกมนี้นะครับ
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
You know me, Officer Tenpenny.
มันรู้นะ Officer เจ้าหน้าที่แทนเป็นนี้
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
รู้อย่างแหละเกี่ยวกับมึงน่ะ
Touch your pig hands.
รู้ดีกันไปละ
That's right, Carl.
แล้วก็อย่างหนึ่งนะ
I got my eye on you.
เขา
And like I give a fuck.
กูมีตาทิพย์นะ
We're watching you, Carl.
ไม่สนใจหรอกเอาไปเจอกันนะโอ้โหมันโคตรกวนตีนอ่ะ
Motherfucker!
What was that all about, baby?
ไม่ได้สนใจมันหรอก
You tell me.
Oh, hell, man.
บอกทำไมมันทำอะไร
They got their nose in everything. Can't shit without Tenpenny taking an interest.
พวกชิ้นนี้ แม่งจะทำอะไรก็ได้แหละ
The hell with him.
Yeah, I guess.
เข้าใจแล้ว
What's really up?
ประมาณว่าแบบมาหา
Hey, thinking of taking a little ride.
เรื่องไอพิสโมกนะครับ
Three Deep mentioned a little something that might put us deeper in the game.
แต่ผมว่าไม่ใช่ หรอกไอพิสโมกแม่งแบบคือมันทำตัวน่าสงสัยสุดแล้วนะ
All right, I'm down.
มาต่อรองอะไรกันสักอย่างหรือเปล่า
Where to, Smoke?
นะครับ
Unity Station.
คือเหมือนมันเป็นคนไม่ค่อยแบบรักแก๊งเท่าไหร่นะครับไอพิสโมกเนี่ย ถึงมันจะบอกให้เราแบบรักแก๊งก็ตามแต่แม่งก็แบบไม่ได้สนใจแก๊งเลยนะ มันก็คือมันอาจจะมาต่อรองกับพวกนี้ก็ได้ ก็ไม่รู้นะติดตามกันต่อไปแต่ผมว่าหลายๆคนก็แบบ คือดูของคนอื่นมาเยอะแล้วนะก็น่าจะรู้กันหลายคนแล้วแหละนะครับผม มาตรงนี้ ตรงที่มาทำภารกิจรถเต้นนะครับ รถมันจะผัดไปไหนวะเนี่ย
What we looking for, Smoke?
Some Vagos cats,
เรามาหาใครในสโมก
maybe some San Fierro Reach for cutting some kind of deal.
มันจะมีแก๊งวาโกจาก
San Fierro?
ซานฟิโลนะ
I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S A.
โอเค เมืองซานฟิโลคือ เมือง
Shit, you got me.
อันนี้นะครับซานฟรานซิสโกนะครับ
That look like them.
Motherfuckers clocked us.
เป็นเมืองที่มีอยู่จริงในอเมริกานะครับแต่ว่าเกมนี้มาเปลี่ยนชื่อใหม่นะ ครับ
We gotta get those fools.
โอเคโคตรอันนี้แหละโคตรสะท้อนเป็นแบบเงาสะท้อนยากา ray tracing โอเคไปขับไป ตามแม่งไป
Follow that train.
ตามรถไฟนั้นไป
Get me close, C J.
จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย
I'm about to pop these fools. Roll up on them, C J, so I can get a shot.
เข้าไปใกล้ๆ หน่อยสิเจ เข้ามาใกล้แล้วไงยิงยิงเลยโอเคต้องขับระยะประมาณนี้แหละนะให้มันยิงได้ ก็จะเป็นภารกิจที่ไม่ยากเลยนะครับถ้าขับแล้วแบบรู้แบบ รู้ระยะมันนะเป็นไงตายไปหนึ่งตัวแล้ว เพราะว่าไอ้บิ๊กสโมคคือมันยิงปืนแม่นอยู่แล้วนะครับ โอเคเราอยู่สอง เฮ้ยเชื่อรถระเบิด เดี๋ยวขับตามไปอย่าห่างมากเริ่มห่างแล้ว ยิงแม่งไม่โดนเลยนะครับอยู่ไกลเกินแล้ว โอเคยิงไป ระยะประมาณนี้นะครับให้มันยิง ได้
Oh, fuck! Oh, I'm coming train!
โดนโดนโดนยิง โอเคเหลืออยู่ตัวเดียว นะครับ เอามึงยิงมันอยู่ปะ เออ เออยิงมัน ยิงมันไอ้เชี่ยยิงโคตรแม่นอ่ะ คือแม่งยิงปืนแม่นมากนะไอ้บิ๊กสโมกเนี่ยเออเนี่ยมันจะตายแล้วนะ
Hey, let's get out of here before the cops show, man.
เรียบร้อย จบ จบโคตรไว เฮ้ย เอ็ม พี ห้า ว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนนะครับ ผมชอบใช้ปืนนี้มากกว่าโอเคไป เนื่องจากคือมันยิงดีกว่านะครับผม
Is it always like this?
Was what always like this?
Always fucked up around here? Or is it 'cause of the drugs?
เหมือนแม่งแย่ไปหมดแล้ว ที่เนี่ย
What you think, man?
แย่ตลอดเวลาเลย
I don't know. That's why I'm asking you.
Yo, hey, hey, don't ask a wise man, friend.
โอเค ไม่ต้องถาม อะไรเยอะหรอกนะ
Ask a fool.
That's what I was doing.
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
ซีเจแม่งเริ่ม สงสัยแล้ว ว่ะ คือแม่งมาบ่อยมากไอ้ตำรวจพวกนั้นนะครับ นะครับก็ติดตามกันต่อไป อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับเออ ผมก็จะพยายามแบบว่าแคสไม่ให้ spoil มากที่สุดนะเผื่อใครยังไม่เคยดูนะครับผม แบบใครแบบอาจจะแบบไม่เคยแบบเล่นมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะแบบไม่เคยรู้ในเรื่องมาก่อน อ่ะโอเคชนแม่งดีกว่าหมั่นไส้เหลือเกินไอ้สัตว์ชอบเป็นเก๊กนะครับไอ้พวกนี้ ชนแม่งเลย อ่ะโอเคขับมันมาส่งที่บ้านนะครับ ผมคือผมก็ชอบรถ
You better clear out, C J.
วิบากในเกมนี้เลยนะครับขับง่าย
I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
มาก
All right, homie.
โอเคไม่ได้ สนใจ
Be careful with those cats.
ตำรวจเร็วพวกนั้นอ่ะ
See you later.
เราเจอกันที่หลังนะ จัดไป ทำของมันต่อเลยดีไหมเนี่ย save ก่อนดีกว่านะนะครับ เออเหลือภารกิจเดียวแล้วนะครับสำหรับภารกิจของมัน โอเคไม่ต้องรีบ นะครับขยัน save บ่อยๆนะครับ โอเคเอามาเก็บไว้นะครับ เก็บไม่ได้ว่ะแม่งเต็ม เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน มีอะไรบ้างวะเนี่ย ผมรถอันนี้ด้วยนะครับที่ผมไปเก็บมานอกรอบ โอเคช่างแม่งรถคันนี้ไม่หาเก็บได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เอาออกมาเลยแต่มันต้องจัดให้มันดีๆก่อนนะ เดี๋ยวผมลองจัดดูมันน่าจะได้นะ โอเคขอเสียเวลากับตรงนี้นิดนึงนะครับผม ต้องจัดให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ ประมาณนี้ได้ยังวะ เอาใหม่เอามา เอาเข้าไปจอดใหม่นะครับ จอดให้ชิดที่สุด อ่ะโอเค แบบนี้เราวิบากนะครับ มันต้องเจอแบบ จอดเรียงกันให้ดีๆนะถึงจะเอาเข้าได้ อ่ะ ต่อไปคันนี้เข้าได้หรือเปล่าเข้าไม่ได้โอเคช่างแม่งแล้วกัน รถคันนี้คือมันหาเก็บเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับคือมันจะมีจุดที่มันแบบว่า มันจะมีจุดที่ให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้หามาขี่ได้เรื่อยๆ โอเคเข้ามาในบ้านก็อย่าลืมที่จะเก็บอาวุธนะครับตามธรรมเนียมเดิมเลย โอเค เสร็จครับอันนี้ไปแล้วกัน โอจิล็อกแนว ทับนี้ไปเลยจาก part ที่แล้ว อ่าโอเค ต่อไปก็ไปทำภารกิจของมันอีกภารกิจหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นภารกิจที่ได้บู๊มันมาก โอเคครับอันนี้ไปดีกว่า โอเค คือมันเร็วดีนะผมชอบ จัดไป โคตรเร็วอะนะครับ จอถึงกับเบอร์อะเออเร็วมาก โอเค มาตรงนี้ จัดไป ชื่อภารกิจ just one it ก็แค่ธุระ แค่นั้นจริงๆเหรอวะแล้วมันไปไหนวะนะ เข้าประตู เอาไม่อยู่หลังรถทีเจ
Hey, C J! Baby, what's up, man?
ว่าไงอะ
What's happening, Smoke?
จะไปทำเหี้ยอะไรอยู่หลังรถ
Chilling?
วะ
Wanna go for a ride?
Yeah.
You drive.
อยากขับไหมล่ะไม่ ขับนะ
All right.
We going downtown.
เราไปดาวเทาซะหน่อยก็คือใจกลางเมืองนั่นเองนะครับผม ไปทำอะไรวะ ธุระอะไรของมันนะไอ้ที่นี้ก็ธุระเยอะเหลือเกิน
This better not be another cop errand, man.
No, man, this is strictly for the homie. I gotta be honest with you, C J.
ไม่อะ แค่อยากจะแบบ อะไรของมันอยู่วะ
We could be getting into some heavy shit, baby.
What you into, Smoke?
A lot of shit about to go down, Carl. Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about the bust ass.
โอเค อ๋อจะมีแบบคนรัสเซีย
Russian?
All my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met them.
มันมันก็เลยแบบจะไปเจอนะก็คือมันจะแบบ
Then the wall comes down and we all supposed to be friends.
เหมือนมันรู้จักนะครับ
Five minutes later, my cousin gets laid out by some Rusky fresh off the boat.
แบบ อาจจะไปต่อรอง อะไรกันประมาณนั้นนะ ครับผม โอเคหรูซะด้วยนะครับ รูลามาหอนอ่ะไม่ใช่หมาเห่า
Before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man.
ไม่ต้องเก่งหรอก
Look, Smoke, we go way back. We grows, man.
เรากลับมาแล้วเราคือ แก๊งเดียวกัน
That's what I'm talking about.
ไง
That's my dog.
กบสตรีท
Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here blasting, all right?
ไม่เป็นเพื่อน กูเสมอเลยนะ
I'm down, dog.
มันดูแบบใจดีกับเราแปลกๆนะไอ้บิ๊กสโมกเนี่ย
Hey, baby, want company?
Motherfuckers!
อ้าวมีเรื่องเหรอวะเนี่ย เชี่ยอะไรเข้ามานี่เนี่ย
C J, get in here! Oh, there you are.
ซีเจเข้ามาเร็ว
Yo, some cover, they blasting like fools in this motherfucker.
โอ้ให้กูใช้ปืนอันนี้ไอ้ใส่กูสาไปเก็บ เอ พีห้า
They so school, C J.
มา
Big Smoke, you make big mistake.
เอ๊ะไม่ยัง
Watch yourself, C J.
สโมก
I think they blasting.
ผิดพลาดครั้งใหญ่เลยละ
C J, take the right and cover my ass.
ใครพลาดเดี๋ยวก็รู้ไอ้เชี่ยมันยิงไม่โดนเลยวะ
Keep it up, baby.
โอเค
That's my dog making y'all pay.
เดี๋ยวเพื่อนกูโอเคเดี๋ยวเก็บมา ยิงแม่งเลยกาดแม่งสัตว์ทำไมมันเดินยิงอย่างหล่อเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมากัน นี่กิ้งยิงแบบเท่ๆหลบมาก่อน ยิงแม่งเรียบร้อย โคุยอะไรมึงล่ะ คิดว่าถือสองปืนแล้วมึงเท่เหรอ ขโมยอีกหนึ่งยิงเฮียอะไรหลายสัตว์ โอ้ยิงไม่โดนติดรูปปั้น ไม่ไงมึง
Stick with me, C J. We out of here, baby.
รูปปั้นไม่มีหัวเว้ย โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนก่อนนะครับ งานนี้คือสู้ยาก อ่ะโอเคเรียบร้อยลุยต่อเลย ข้างนอกอีกบานนะผมว่า
Stick real close, Carl.
นี่ไง
Keep your head down.
มัน
The ass thick as shit in here.
ไอ้สมมติมึงจะมาขวางกูทำไมวะเนี่ย
You and your friends are dead men.
นี่สำเนียงรัสเซียนะ
Motherfucker, back me up. That's my homie, C J.
สำเนียงรัสเซีย แม่งโคตรชัดอะ
Homie, you ice cold, baby.
เนี่ย ยิงไม่เลยแม่งหน้าเหมือนกันมาทางแกงได้มั้งเนี่ยไอ้เชี่ย เรียบร้อยตายหมดโหเลยเยอะผมเอาระเบิดไปเลยกัน เฮ้ยไอ้เชี่ยปาระเบิดผิดโอ้โหโดนในบิสโมกเลย เดี๋ยวนะ โอเค ปาติดเชี่ย เกือบเฟลแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย แม่งปาติดตรงนั้น โอเคปาระเบิดนี้คือต้องดูดีเลยที่หลัง
Time to return the favor, baby.
เพราะแม่งพลาดได้ง่าย มากนะครับ
Get on.
ขึ้นมาเร็ว จัดไป รอบนี้คือมันขับนะดีแล้วนะครับ ให้แบบได้เฉิดฉายบ้างนะครับให้แบบได้ยิงมั่ง ได้เท่ๆหน่อย
They after us on the bike, Smoke.
ยิงมั่ง
Waste any motherfucker that follows us.
กูใช้ปืนนี้แล้ว เออ ยิงง่าย อยู่นะครับ
Shit, man, they coming for us in a truck.
ไม่เหมือนทำใน โทรศัพท์นะภารกิจนี้
Don't tell me about it. Take it off the road.
ผมเคยทำ ในโทรศัพท์แม่ง
Pop it.
ทำโคตรยากอะ
Damn, look at all this traffic. Get out of the way.
เดี๋ยวยิงแม่งเลย
I'm coming through.
We got bikes on our six.
เกมนี้เล่นในคอมนี่คือดีสุดนะ ครับ
Smash it, Smoke.
Hold on tight, baby.
Ah, Smoke, no!
ยิงแม่งเลยโหมันขึ้นมา ตรงรถอันนี้เลยวะรถบัสเลย มันยังมีคนขับอีก
Oh, they hit a bus.
เช็ดแค่
<laughs>
รถบัสตัดหน้า
I'll never diss public transportation again.
โอเคโหตึก ไม่โหลด <laughs> ข้างหน้ามี
Damn, roadblock.
Oh, Smoke, these cats is organized.
ผมล่วงไป
It's something you ain't telling me, man.
โอ้โหยิงยากสัตว์ ยิงโคตรยากเลย
Look, Carl,
เออตาย เรียบร้อย
all I know is they real pissed with us right now.
ตอนนี้ปะเนี่ยโหตรง นี้อีก
Hold on, though, I got an idea.
หาถังน้ำมัน ถังน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
ใช่ไหมไม่มีถังน้ำมันให้ยิง
The hell with that.
โอเค
We had to lose those cars.
ตายกันหมดแล้วแหละ
Don't worry about that. I know a way out, up past Grove Street.
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
The old sewer tunnel.
เดี๋ยวพามกลับบ้านเอง
Oh, man.
Watch Back.
ระวังหลังไว้แล้วกัน
Smoke is more bike.
มอเตอร์ไซค์มาเยอะนะสโมก
Brains out, C J.
skill ปืนขึ้นแล้ว โคตรเจ๋ง เดี๋ยวลงมาอีก ลงมาอีกก็ตาย ไม่ใช่แม่งเหนียวจังไอ้สัตว์โอเคเรียบร้อยร่วงแล้ว โหมึงแบบ ยกมาทางแก๊งเพื่อมาล่าคนสองคนเนี่ยนะ คือมึงลงทุนไปไหมเนี่ย เค รถออปติมัสร่วงลงมา อือแม่ง มาหมดอะรถ บรรทุกรถมอเตอร์ไซค์
Oh shit, now the truck's found us again.
รถอันนี้รถเก๋ง
Man, stop being so negative.
คือมึงยกมาทาง แก๊งอะ
Focus on the good news.
Such as?
We ain't dead, and your trigger finger still works, fool.
ไอ้มึงล่วง ไป
I think the gearbox is screwed up on this thing.
โอเค
I can't get no speed.
Yeah, who negative now, bitch?
ยิงมา
Point taken. I'll keep my mouth shut from now on. Watch our back.
ระวังหลังไว้แล้วกันนะ โอเค พอแม่งมาเรื่อยๆนะครับข้างหลัง
Oh, shit.
อือหือระเบิด
Oh man, the car's found a ramp.
ดีนะรถเราไม่ ระเบิดด้วย
Don't tell me about it. Shoot.
เออเรียบร้อยร่วงไป
Hold on!
ผมต้องตั้งใจเล่นหน่อยนะภารกิจนะเอาไปมาคือมันยากอยู่นะครับ ถึงแม้เมาส์มันจะเล็งง่ายนะครับ แต่คือมันก็ต้องแบบ ใช้สมาธิอยู่พอสมควรนะเออ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ
We still got bikes on us, man.
หมดยัง โหแม่งมาอีกแล้ว
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can.
มาอีกก็ ตายอ่ะเรียบร้อย ไม่มีมาอีกนะ
Ooh, total dead truck.
Go around them, man.
Screw that. We taking a scenic route.
โอเคหาทาง นี้นี่นะสิเฮ้ยนี่มันแถวบ้านเราเลยนี่หว่า โหใช้ cutscene เอ็ดเค อย่างเท่เลยซาด
Fry, motherfuckers! That's the old sewer up ahead.
บินไปเว้ย โอเคแม่ ง
Shoot out the gate.
โคตรเท่เมื่อกี้เนี้ยเอาไปทำปกเลยดีกว่าวะเท่จัดเลยนะครับ <laughs> เป็นของจริงเพราะว่าแม่งไม่รอดนะตรงเมื่อกี้นะ โดนสะเก็ดระเบิด
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
ตายอ่ะ
Hey, we can reminisce later. We still got time for this.
โอเคในเกมอะไรเกิดขึ้นได้
Don't these guys ever give up?
ยิง แม่งทั้งหมดอะ คือขนาดในท่อแม่งยังตามมานะครับ โอเครอมันมาแล้วก็ยิงนะ นี่โอ้โหแม่งไม่โดนอ่ะ โอเคไม่เป็นไร
We lost them, Smoke. Man, we better split up.
โอเคเราพ้นมันแล้ว
Take it another block and dump it. Man, that was some crazy shit back there.
แยกกันนะ
Yeah, for sure.
โอเค
Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
เราอยู่แถวนี้ก็ไม่ได้แล้วแหละ รักมากเลยน้องชาย อ่ะโอเคภารกิจเสร็จสิ้นนะครับโอ้โหกระสุนเหลือแค่เนี้ย โอเคเดี๋ยวผมไปตามเก็บกระสุนปืนมานอกรอบนะครับผมก็สำหรับ GTA San ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ